สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยุวรีพาพี่น้องมาเที่ยวถ้ำนาคาค่ะพี่น้อง สวยๆ ทางเข้าถ้ำ
รางวัลครับพี่ ถือลำโพง พี่ 2772
เอาพี่เดินมาหาเขาหน่อย
พี่ แป๊บนึง แป๊บนึง ออกมาครับ
ความพร้อมเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไอ้นี่เพิ่นบ่ให้ใส่เกิบแตะ แม่ยุพากันใส่เกิบแตะมา ต้องมาเช่ารองเท้าค่ะ เพิ่นมีให้เช่าพร้อมเรียบร้อยค่ะ คู่ละ 30 บาทก่อนขึ้นเขานะคะเนี่ย เราต้องมาเช่ารองเท้าค่ะพี่น้อง บาดนี้ย่าง พี่น้องเอ้ย ขึ้นถ้ำนะคะ ทีนี้ขึ้นถ้ำ
คุณบอกว่ามาขึ้นถ่ายรูปยังบอกไม่ได้ว่าแม่บ่ฮอดดอก
ถือให้นะ จะถ่ายรูป
เพิ่นสิใส่กรอบไว้ให้เรียบร้อยทั้งใต้
นี่ไงก็หันหน้าเข้าไปทางนี้จะไปไหน
อ๋อเหรอ
เด้อพี่น้อง ทางขึ้นเด้อบาดนี้ แม่ยุพาขึ้น ผู้ถ่ายนี่ ผู้ถ่ายนี่เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จะถ่ายให้เบิ่งเทื่อละหน่อย หม่องละหน่อย เพราะว่าเฮามานี่ เฮาต้องมีไกด์ให้เพิ่นนำทาง ไกด์พวกแม่ยุออกก่อน เพิ่นย่างออกก่อน เพราะว่าเพิ่นกำลังลงมาก็มี โอ้ย เมื่อย พอก่อน <laughs> นั่งพักค่ะ เมื่อย
ดู คนแก่
คน <laughs> ดูซะ ดูคนแก่นั่งพัก คนหนุ่มก็นั่งพักค่ะพี่น้อง
ไปโย
ฮอด ฮอดเคิ่งไป
ตัว L
เด้อพี่น้องเอ้ย แหงนขึ้นแท้แหละ รู้สึกว่า หูก็อื้อ โอ้ หูก็อื้อ สั่นทีลี่พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อแล้ว หูอื้อแล้ว
แล้วกัน
สัตว์เดียว
เบิ่ง แม่แอลสิค่อยแล้ว สิลง แม่แอลบ่ไหว โอ้ย เบิ่งวิวโลดพี่น้องพู้นน่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บาดนี้พามาย่างอุโมงค์ไผ่ สวยๆ เย็นๆ เย็น แต่ก็เมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กว่าสิฮอด ยังบ่ฮอดง่ายเด้นี่ แม่ยุจะถ่ายให้เบิ่งเป็นจุดเป็นจุดไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเทิงเว้าเทิงถ่ายนะ มันเมื่อย
นิดเดียว
สวยสวยสวย ใกล้จะถึงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย บันไดสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า ตายแล้วข่อยเมื่อย เซางับเซาเงยแล้ว โอ้ my god ฮอดแล้ว <laughs> โอ๊ย ตาย เมื่อย ขาลอย มาเที่ยวถ้ำนาคากันค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อย แม่ยุขึ้นมาฮอดแล้ว ขึ้นมาฮอด สมความมุ่งมา่ปรารถนา มาถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะ แต่ยังระหว่างรอคิวนะคะพี่น้อง แม่ยุถ่ายวิวสวยๆ ให้ชมกันค่ะ รอคิว รอคิวเข้าถ้ำ
นี่ก็ว่าเฮ็ด
อายุ นี่จะไปหม้อนะมันขลาดโลกหันเด้นะ
บ่ได้ไปฮอดพุ่น
มันถือน้ำ
เหนื่อยแต่กายใจบ่ล้าสักทีเพราะสู้เต็มที่สมกับได้เกิดมา ฟังเพลงลูกทุ่งเป็นเพื่อนยามอ่อน
แล้วก็จุดนั่นค่ะ วันนี้มาทำคลิปถ้ำนาคาค่ะ สวยมากัน8คนพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลดติ สวยๆโอ้ยสะท้อนแสง ย้อนแสงสักหน่อยนะคะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยน้าสาวบ่ได้ถ่ายรูปน้าสาวถ่ายวิดีโอ
กูจะเป็นหน้าแบบของมึงนี่ล่ะ เมื่อกล้องก็ได้พัก
เพิ่นบ่ให้จับ แค่ดูได้เฉยๆนะคะจับไม่ได้ ไม่ให้จับมีป้ายระวังด้วย
หัวมุดเข้าไป เป็น รูเล็กๆ
ถ่ายมือไปเนี่ย
ถ่ายเดียวอยู่บ่ค่ะ เดียวก็
ต่ออยู่อันบ้านละจ้า
ขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า อยากถ่ายวิวเลาะนี่ถ่ายบ่ได้ เพราะว่า มันบังมันบ่เห็น มันจะก่อไผ่ให้ชมก่อไผ่ ทางขึ้นไปอีกค่ะ นี่เราก็สิไปต่อพี่น้องเบิ่งหัว พญานาคแล้วก็ขึ้นไปพี่ต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีใจพี่น้องเอ้ยแล้วพี่แม่ยุเมื่อย หิน สวยๆแดดก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อย มานำกันแปดคน คนหนึ่งขึ้นมาไม่ไหว ลงไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่แปดคน เพราะว่าไก่คนหนึ่ง เลยเป็นแปดคน โอ้ย พี่น้อง วิวสวยมาก ลูกสาวแม่ยุ แอคชั่นวิวสวย
มาแม่ แม่ เพิ่นถ่ายให้ เพิ่นถ่ายให้
สวยๆ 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 จะพากันไปพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยูทูบเบอร์ใหญ่กัน
สวยมากค่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
สิ ฮะ เดี๋ยวเห็นฮอดบึงโขงหลงตัวสิ
ไปบึงโขงหลง
เด้
อุ้ย ผู้พี่น้องบึงโขงหลง
นี่แหละบึงโขงหลง
จะพากันไปพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ป่าสวยๆ
ลูกมาแล้วเรื่องดีแบบนี้ ไปแม่ลุงจะไปยืนนั่น
ยืนนี่เขาเจ้าเขียนไป
เออ นั่นละยืนอยู่หม่องนี่
คืออยู่ขั้นหม่องนี่สิ
อันนี้เป็นสะดือ น้ำสะดือภูลังกาค่ะพี่น้อง
น้ำสะดือภูลังกา
สะดือภูลังกา น้ำบ่แห้งจักเทื่อเด้อ
ลึก 2 เมตร
เอา อันนี้อ่ะ ถือเอาบังแดด
โอ้ ทางพุ้นพี่น้อง ทางพุ้นถ้ำนาคา นาคี แม่นบ่แม่ ตัวเจดีย์ตัวนั้นเป็นถ้ำนาคีค่ะพี่น้อง เดียวเห็นบ่ เป็นถ้ำนาคี อันนี้เฮาอยู่ถ้ำนาคาค่ะ นี่เป็นที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ <laughs> อาลีนำทางคุณแม่ค่ะพี่น้อง เหนื่อย แม่ยุถอดเสื้อแขนยาวแล้ว เหนื่อย เรามาแล้วเราต้องไปให้ถึง ไปให้สุด แม่ยุจะถ่ายเป็นวรรคเป็นตอนเอา เพราะว่าใช้เวลานานซะเหลือเกิน มาบัดนี้พี่น้อง ไหว้เจดีย์ปู่เสา ยังไรนะคือได้ถอดเกิบแล้ว
ก็ตีนพัดวะ
เกิบกัด มาไหว้เจดีย์ปู่เสา สวยไหมคะ มีน้ำไหลด้วย
ไม่เข้าห้องน้ำเลย ปวดฉี่ไหม ไม่ปวด
ห้องน้ำมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
อ่า
ไปไหมลูก ไปกับป้านะลูก คิวไปห้องน้ำไหมลูก มีที่นี่ที่เดียวนะจะลงเลยนะ
ตอนนี้รอคิวเข้าถ้ำค่ะพี่น้อง รอคิวเข้าถ้ำ ดูหัวพญานาคค่ะ หัวนาคา โอ้ยเย็นเย็นมีแฮงมีแฮงลมพัดช่วยๆตอนขึ้นมาเนี่ยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย
พี่อย่าขึ้นมาหนูจะถ่ายรูป จะจิ้ง
พี่ลงก่อนพี่ลง
พี่จะขึ้นมาพี่จะขึ้นมา
ไม่ถ่ายหรอกคนเดียว
แล้วมันจะบาด
กัน
ยิ้ม
อาจจะไม่ถึง5 นาทีนะครับ2-3 นาทีนะครับต่อไปเลยครับ
แม่ทับเขียนด้วย
เดินตามหลังไกด์เลยนะครับผม
แล้วกุ้งถ่ายตรงนี้
ของเฮายังเหลือสองคน
สาบให้ปู่อือเป็นหน้าเก้าเศียรแล้วก็สับเป็นท่อนๆเหมือนเราสับปลา เป็นท่อนๆแล้วก็โยนมาให้ปกปักรักษาเมืองมนุษย์ เหมือนในตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมา
ระวังหมื่นนะครับระวังหมื่นนะ เมื่อก่อนนี้ก็บั่มไปแล้วนะครับคนนึงนะ
นั่งตรงนี้เลยค่ะ
เอาช่างภาพอยู่ฝั่งนี้ครับ
ค่ะนั่งลงตรงคุกเข้าตรงนี้ค่ะเอามาอันนี้เอามาค่ะอันกล้องนี่ค่ะ
อันนี้ถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับนะ
ค่ะอันยกมือไหวเลยค่ะนั่งคุกเข้าลงยกมือไหวเลยค่ะ
เจ้าต้องกดไมค์เพราะว่าเราอยู่ในวิดีโอ